ใช้ได้ตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับนิดในช่อง NidaVariety นิดนำเสนอเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับคุณผู้หญิงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ นิดจะมาพูดถึง ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ ที่แนะนำอยากให้ทุกคนมีติดบ้านไว้นะคะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ที่อยากจะมาแนะนำก็คือว่า ตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้ สรรพคุณเขาก็คือเขาเป็นเจลว่านหางจระเข้ใช่ไหมคะ มันจะช่วยได้หลายอย่างนะคะ ก็คือใช้ได้ตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะ เคล็ดลับที่นิดอยากจะมาแนะนำการใช้เจลว่านหางจระเข้อย่างไรให้คุ้มค่านะคะ อันดับแรกนะคะ สำหรับใครที่หน้าเป็นสิวนะคะ แนะนำให้คุณใช้พอกหน้าก่อนนอนนะคะ ทำแบบนี้นะคะ เวลาเป็นสิวก็คือใช้พอกหน้าหลังจากทำความสะอาดแล้ว ให้พอกหน้าเสร็จแล้วเข้านอน ตื่นเช้าขึ้นมาคุณจะรู้สึกว่าหน้าดีขึ้นแล้วบางคนนะคะ ถ้าเกิดว่าสิวอักเสบไม่เยอะนะคะ สิวมันจะยุบลงเลยนะคะ คือหน้าจะ ชุ่มชื่นแต่ไม่มันนะคะ ลองทำดูนะคะ ส่วนข้อดีอีกอย่างของเจลว่านหางจระเข้ที่นิดจะแนะนำว่าทุกคนต้องมีติดบ้านก็คือ ใครที่ผิวแห้งคันเป็นผื่นแดงนะคะ การทาเจลว่านหางจระเข้ตัวนี้นะคะ มันจะช่วยลดอาการคันลดผื่นแดงของผิวเราได้นะคะ เป็นการบำรุงผิวที่ดีอย่างหนึ่งนะคะ แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ สำหรับ ผมนะคะ การใช้เจลว่านหางจระเข้เอามาหมักผมช่วยให้ผิวชุ่มชื่นได้ด้วยนะคะ เดี๋ยววันหลังนี่จะทำการหมักผมกับเจลว่านหางจระเข้ตัวนี้ให้ดูนะคะ คือมันคุ้มมากๆนะคะ ซื้อติดบ้านไว้ อีกอย่างนะคะ สำหรับคุณผู้หญิงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่มีผิวแตกลายรู้ไหม เจลว่านหางจระเข้มันช่วยลดอาการแตกลายได้ด้วยนะคะ ใครที่ไม่ชอบครีมบำรุงหรือว่า พวก oil baby oil พวกน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ลองทาเจลว่านหางจระเข้นะคะ มันจะช่วยความชุ่มชื่นได้ด้วยนะคะ และไม่มันไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ลองทำดูนะคะ แล้วข้อดีอีกอย่างนะคะ สำหรับ คนนอนดึกนะคะ เจลว่านหางจระเข้ ให้เอามาทาไว้ ใต้ตานะคะทุกคน เวลาก่อนนอนแต่อย่าให้ชิดขอบตามากเกินไปนะคะ แล้วให้นำแตงกวามาแปะบนตาอีกครั้งหนึ่ง จะช่วยอาการรอยคล้ำใต้ตานะคะ หรือว่าการอ่อนล้าจากการพักผ่อนน้อยนั่นเองนะคะ เห็นไหมล่ะคะว่าเจลว่านหางจระเข้ มีประโยชน์มากจริงๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าใครยังไม่มีติดบ้าน ลองซื้อติดบ้านไว้ดูนะคะ สรรพคุณมันมีเยอะมากมายเลยค่ะทุกคน สำหรับวันนี้นิดมาแนะนำเคล็ดลับดีๆของการใช้เจลว่านหางจระเข้อย่างไรให้คุ้มค่านะคะ คิดว่าคงมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ วันนี้นิดไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ